สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ผมอาจารย์เกรียงศักดิ์ ที่ปรึกษาบริษัท Faluang solution วันนี้มีเรื่องราวแล้วก็แนวคิดดีๆอยากจะมาฝากกับทุกท่านนะครับว่า ปัจจุบันนี้ ผมอยากจะให้คำ หรือแนวคิดว่า จงใช้เวลาทั้งชีวิต ดูแลสุขภาพชีวิตของคุณ อย่าใช้เวลาเพียงบางเสี้ยวของชีวิต นะครับ เพื่อมารักษาสุขภาพชีวิต ทำไมครับ คนเรา <coughs> ถ้าไม่ล้มถ้าไม่เจ็บก็จะไม่ให้ความสำคัญจริงไหมครับ ถ้าไม่ป่วยก็ไม่หยุด ก็ยังดันทุลังที่จะไปทำงานจนมันป่วยหนักขึ้นจนไม่ไหว นะ <coughs> นี่คือเรื่องจริงและนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกว่า ในขณะที่คุณมีเวลาทั้งชีวิตเนี่ย คุณดูแลสุขภาพชีวิตคุณเถอะครับ ดูแลให้มันดีดูแลให้มันแข็งแรง ให้ภูมิคุ้มกันสูงๆให้ร่างกายมันต้านความเป็นพิษอนุมูลอิสระไม่ให้มาทำร้ายร่างกายที่ก่อให้เกิดการอักเสบเป็นนู่นเป็นนี่ <coughs> กินอาหารทุกชนิดมันก็เหมือนกินระเบิดเวลาพร้อมที่จะระเบิดฆ่าคุณได้ตลอดชีวิต แต่เมื่อกินเข้าไปสารพิษสารเคมีที่สะสมในร่างกาย คุณถามตัวคุณเองดูว่าคุณไปหาหมอคุณไปรับยา มียาตัวไหนที่มันสามารถที่จะกำจัดเอาสารพิษที่สะสมของยาตัวเก่าออกไปจากร่างกายคุณได้บ้างครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ของใหม่ก็เข้าไปสม ของใหม่ก็เข้าไปสะสมรวมกับของเก่า ร่างกายคุณก็ ผ่านวันเวลาไปทุกวัน รับความเป็นพิษทุกวันนอนดึกทุกวันมีความเครียดทุกวัน ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออก <coughs> พรุ่งนี้จะไปทำงานไม่ไหวคุณก็ต้อง ทำไมครับพยายามทนสังขารฝืนสังขาร แล้วมาดูแลสุขภาพชีวิตยังไงครับ แต่คุณก็จะใช้เวลาเพียงบางเสี้ยว นะครับอย่างอยู่ในที่ทำงาน ปวดหัวปวดแขนปวดขาก็กินยาแก้ปวดอันนี้เขาเรียกว่าดูแลเพียงบางเสี้ยวของชีวิตเพื่อมารักษาชีวิตคุณ พอนานวันเข้า ยาที่คุณกินนั่นแหละมันเป็นพิษกับตัวของคุณเองบวกกับความเป็นพิษบวกกับพฤติกรรมนอนดึกกินเหล้ามีความเครียด มีเวลาก็ไม่ได้ออกกำลังกาย มีเวลาไปนั่งกงเหล้ามีเวลาก็ไม่ได้ทำอะไรให้ประโยชน์กับร่างกาย ไปนั่งตีไพ่ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อคุณหนีไม่พ้นกับสิ่งที่จะต้องได้นอน อยู่บนเตียงเพื่อรักษาชีวิต จริงไหมครับแล้วยาที่คุณกินทุกวันนี้เป็นยาอะไร ยาที่คุณกินทุกวันนี้มันเป็นยาที่อยู่ในวงจรของธุรกิจ เพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นแค่ชั่วคราว นะ หมดฤทธิ์ยาก็ต้องกลับมากินใหม่อาการดีขึ้นหมดฤทธิ์ยาก็ต้องกลับมากินใหม่ อาหารที่คุณกินก็ไม่ได้ช่วยที่จะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีเลยคืออาหารในถาดหลุม คุณค่าทางโภชนาการแทบจะไม่มีอะไรเลย เพราะจริงๆร่างกายอยู่ได้ไม่ได้อยู่ได้ด้วยยาต้องอยู่ได้ด้วยอาหารและสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ คุณถึงจะอยู่ได้ ร่างกายได้รับแร่ธาตุโปรตีนวิตามินเกลือแร่อะไรต่างๆนั่นต่างหากครับไม่ใช่รับสารเคมีจากยา ดังนั้นถ้าคุณมี ยาวิเศษ และทำไมคนใหญ่ๆโตๆที่มีเงินซื้อหมอได้ทั้งโลก ที่เขาป่วย ทำไมเขาถึงไม่หายแล้วก็ต้องตายไปล่ะครับ แต่ทำไมคนโบราณ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของคุณ80 90 100กว่าปี กินอาหารบ้านนอกอาหารที่มีโภชนาการที่ดีไม่มีสารพิษสารปนเปื้อนสารเคมี ปลาก็ปลาบ้านนอกน้ำก็น้ำในโอ่งน้ำในคลองในบ่อก็กินได้ไม่มีใครเป็นนิ่วเป็นอะไรกันเลย เป็นไงครับ แตกต่างกันไหมครับกับตอนนี้เรากินอาหารนอกบ้านที่มีองค์ประกอบที่เป็นพิษเต็มไปหมด และตัวคุณก็มาทำลายชีวิตโดยการเอาพิษเข้าไปฆ่าคุณอีก พิษจากอะไรพิษจากยา ยามีทั้งคุณและโทษถ้าใช้ไม่เป็น คุณโปรดปรานมันมากเลยมันจะโปรดปรานชีวิตคุณ เพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครหนีในเรื่องของพิษความเป็นพิษ ก็มาต้องมานั่งฟอกไตล้างไตแล้วเป็นไตแล้วเนี่ย ถ้าไม่รวยจริงก็อย่าไปลิเป็น ต่อให้รวยขนาดไหนเป็นยังไงมันก็ต้องตายเพราะโรคไตรักษาไม่หายแค่ประคองชีวิต ผมอยากจะฝากนะครับคุณผู้ฟังครับ <coughs> ถ้าได้ฟังคลิปเสียงผมวันนี้ ผมดูแลตัวเองมาจนถึง60ผมไม่เคยป่วยเลยทั้งชีวิต รวมทั้งคนในครอบครัวผม เพราะผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับร่างกายและภูมิคุ้มกันผมก็กินแบบคุณ กินอาหารที่มีสารปนเปื้อน อากาศก็เป็นพิษรับเหมือนคุณนอนดึกเหมือนกันแต่พอผมรู้ไงว่าสิ่งที่ผม เป็นแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ ถ้าผมไม่แก้ที่ต้นเหตุ ผมก็ต้องหาเงิน เพื่อไปสร้างตึกสร้างโรงพยาบาลทั้งชีวิตให้กับเขา และชีวิตเรา พอสร้างตึกกับเขาเสร็จเราก็ตายเพราะหมดเงินที่จะรักษาชีวิตก็อยู่ไม่ได้ จริงไหมครับ เพราะดังนั้น <coughs> ผมก็เลยต้องกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวผม ถามแล้วทำยังไงอ่ะก็ในเมื่อเรากินของที่เป็นพิษเหมือนกันมีความเครียดเหมือนกัน ร่างกายก็นานๆออกกำลังกาย แต่ทำไม หุ่นถึงดีทำไมถึงแข็งแรงกว่าหนุ่มๆ24 25 ผมต้องกระตุ้นให้ร่างกายผมมีภูมิคุ้มกันให้สูง อะไรที่เป็นพิษ ผมจะต้องมีสิ่งที่ผมกินเข้าไปแล้วไปกำจัดพิษออกจะไม่ตกค้างอยู่ในหลอดเลือดในกระแสเลือดในตับในไตของผม มันจะต้องทำให้ผมมีพลังงานสำรองสูงโดยที่ไม่เหนื่อยง่าย สมองและสายตาผมยังจำได้ดีเหมือนกับตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆแม้ว่า ผมจะอายุมากก็ตาม การตื่นตัวของผม จะเร็ว นะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้เฉื่อยชาเหมือนกับคนอายุ55 52นะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายเรา จะต้องตื่นตัวจะต้องแข็งแรงและที่สำคัญ ภูมิคุ้มกันจะต้องสูงเพื่อเอาไว้ต้านทำลายเชื้อโรคแม้กระทั่งโควิด -19 ไม่ว่ามันจะแปรเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเป็นสายพันธุ์อะไรก็ตามภูมิคุ้มกันในตัวเราที่เรากระตุ้นให้มันสูง มันจะสามารถทำลายได้ทั้งหมดโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวัคซีน เพราะวัคซีนที่ฉีดพอมันเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ก็ต้องฉีดใหม่ร่างกายคุณรับได้ไหมล่ะ มันก็ปางตายใช่ไหมล่ะ วันนี้ เมื่อมีของดีผมไม่อยากให้ของดีของคนไทยนวัตกรรมไทย ที่ผ่านกระบวนการ นะครับทางเทคโนโลยี จนก้าวสู่อินเตอร์ได้เนี่ย ให้คุณผู้ฟัง ผมไม่อยากให้ คุณพลาดเหมือนที่หลายๆคนพลาด นะครับ ผมไม่อยากพูดว่า เสียดาย ที่คนตายไม่ได้กิน ส่วนใหญ่จะมีญาติคนป่วยมาคุยกับผมแบบนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว EP คือกำลังช้างสารตัวเจาะจงกระตุ้นภูมิกัน ต้านอนุมูลอิสระ ทำลายสารพิษ กำจัดไขมัน องค์ประกอบเยอะแยะมากมาย นะครับ ดูแลเรื่องภาวะ การอักเสบหลากหลาย นะครับ WP คือวรรณภา นะ <coughs> เป็นตัวที่กระตุ้นภูมิกัน เพิ่มฮอร์โมนในผู้หญิง ลดภาวะการสูญเสียกระดูก นะแล้วก็เป็นตัวกำจัดสารพิษต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณดี นะลดปัญหาแก้ปัญหาในเรื่องของประจำเดือน ปวดประจำเดือนมีปัญหาเรื่องซีสต์เนื้องอก นะครับ สามารถที่จะดูแลได้ดี และสามารถทำให้คุณผู้หญิงกระชากวัยให้ดูอ่อนวัยได้แม้ว่าคุณจะวัยคุณจะไปล่วงหน้าแล้วก็ตามมันสามารถกระชากได้ 5-7 ปี <coughs> อีกตัวหนึ่งคือตัว TN1 Plus เป็นตัวที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มสารอาหารเชิงยาที่สามารถให้คุณค่าต่อชีวิตสูงมากเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่สูง เป็นตัวที่ช่วยดูแล ระบบประสาทสมอง ระบบการไหลเวียนของเลือด นะระบบประสาทสั่งการประสาทอัตโนมัติ เปรียบเสมือนอะซิทิลโคลีนที่มีโคลีนอยู่คุณจะมีความจำดีหลับลึกมาก การขับถ่ายดีการย่อยดีและที่สำคัญคือ มันสามารถกำจัดไขมัน นะโอกาสที่คุณจะเกิดหลอดเลือดแตกตีบสโตรกเนี่ยจะไม่มี หรือภาวะหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลันที่เป็น <coughs> นอนไหลตายก็จะไม่เกิด ภาวะเหล่านี้เป็นภาวะที่ร่างกายของมนุษย์ทุกคนต้องการ แต่คุณฟังเชื่อไหมครับ หลายคนก็แค่ต้องการเพราะเอาจริงๆต้องการยาที่เป็นยาพิษกลับมาทำลายชีวิตมากกว่า มารู้อีกทีตอนที่ชีวิตมันอยู่ไม่ได้แล้วก็มาร้องหามาถามหาถึงเวลานั้น มันไม่สามารถที่สนองตัณหาตรงนั้นปัญหาตรงนั้นได้ อยากจะฝากคุณผู้ฟังทุกคนนะครับว่า <coughs> อย่าใช้ชีวิต บางเสี้ยวของชีวิตเพื่อมาดูแลรักษาชีวิต แต่อยากให้ใช้เวลาทั้งชีวิตที่คุณมีอยู่ดูแลสุขภาพชีวิตคุณและคนที่คุณรักเถอะครับ แล้วต่อไป สุขภาพดี คุณสามารถหาเงินได้ทั้งชีวิตอย่างมีความสุข และคุณก็จะมีความสุขกับโลกที่คุณได้อยู่อาศัย ขอบคุณนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ